สวัสดีปีใหม่ครับ มื้อนี้พามาอัปเดตทุเรียนในช่วงหน้าหนาวลมหนาวนะครับ ว่าเป็นแบบใดแหน่ของผม มื้อนี้ก็ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วครับ ตอนเช้าแต่บ่ทันได้ให้น้ำนะครับ ทุเรียนของผมนี่ สิให้น้ำตามสภาพ อากาศครับ ตามดินตามหนาดินนะครับ นี่ครับ ถ้าดินยังมีความชุ่มชื้นหรือว่าชื้นอยู่เด้อครับ ผมก็สิบ่ทันให้แต่คันมันเริ่มแห้งๆแหน่ผมก็สิให้การให้น้ำก็อยู่ประมาณ สองมื้อเทื่อหนึ่งหรือ คันแดดจัดๆหรือว่าลมแห้งๆ มันแห้งเร็วก็มื้อเว้นมื้อครับ สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ การให้น้ำของผมของผม ปุ๋ยก็สิอยู่นี่แหละครับ ทุเรียนผมก็แตกยอด ถือว่าใช้ได้อยู่ครับช่วงนี้ ครับ แตกยอดออกหลายครับ ก็ได้ให้ปุ๋ยเพิ่นไปมื้อเช้านี่ครับ หลังจากช่วงปีใหม่หลังจากช่วงปีใหม่ก็บ่ค่อยได้ ดูแลปานใดครับ ก็ฉลองปีใหม่นำเขาแหน่จักหน่อย บ่ค่อยได้มาเบิ่งมาแยงปานใดครับบ่ได้มาให้ ยาป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงเลยครับบ่ได้ให้หยังเลย มาหดแต่น้ำ พอคาวแล้วก็หนีครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับบ่ค่อยมีปัญหาหยังมากมายแต่ต้นสำหรับต้นที่มีปัญหาก็มีกันครับสิพาเบิ่ง นี่ครับ ต้นนี้ก็แตกยอดอ่อนมา ป้ายก็สิ นี่ครับป้ายก็ แตกยอดอ่อนมาป้ายเขาสิร่วงหมดเลยครับ สงสัยสิรากเน่าเลยครับต้นนี้ ยอดใบออกมาก็ใบน้อยๆครับเบิ่งล่ะ ต้นนี้คือสิบ่ค่อยงามปานใดครับบ่ค่อยผ่านปานใด ใบออกมาน้อยๆแต่แตกยอดออกมาหลายครับแตกออกมาแล้วก็ร่วง น่าจะเกิดจากรากระบบรากครับ ระบบรากในดินนะครับนี่ ปัญหาครับนี่นะครับ ตอนแรกก็ออกมางามมาหลายอยู่เลยครับยอดแต่ไปๆมาๆก็ร่วงเบิดเลยครับ ก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ คันบ่ดีเบิ่งไปก่อนครับคันบ่ดีขึ้นก็ สิลอง ตัดถิ้มเลยครับตัดยอดทิ้งเลย เอายอดใหม่แทน รอดูครับ รอเบิ่งไปก่อนครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นอื่นๆครับ นี่ครับต้นหนึ่ง ต้นนี้ ใบน้อยๆแต่ก็เริ่มแทงยอดออกมาหลายแล้วเด้อครับนี่ครับ เริ่มปรับสภาพได้แล้วครับ หน้าฝนนี่งามครับต้นนี้แต่ว่าเขาหน้าแล้ง เพิ่งจะ ได้ยอดออกมาเนี่ยครับต้นนี้ อาจจะเป็นเพราะน้ำน้ำบ่ถึงเขาครับต้นนี้ น้ำบ่พอได้ปรับหน้าดินใหม่ก็ไคแน่ครับปรับหน้าดิน ใหม่ก็ ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ขึ้นมาแหน่กว่าเก่าครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทุกต้นเลยครับ ปลูกไว้บ่หลายปานใดหรอกครับทุเรียน ปลูกไว้พอศึกษานะครับ ศึกษาเบิ่งก่อน นี่ครับต้นหนึ่งต้นนี้สุดยอดเลยครับ ครับ ใบใหม่นะครับยอดใหม่นะครับนี่กำลังแทงยอดต่ออีกเลยครับนี่นะ แตกยอดอย่างต่อเนื่องเลยครับเนี่ยต้นนี้ นี่ครับ สวยงามใส่ได้อยู่ครับต้นนี้สุดยอดครับต้นนี้ ถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่ครับ สมบูรณ์ครับต้นนี้บ่ค่อยมีปัญหาหยังในระบบรากครับ น่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วครับต้นนี้ นี่ครับต้นหนึ่งต้นนี้บ่ได้กางสแลมนะครับเบิ่งภาพกว้างๆนี่ครับบังแต่ลมซื่อๆก็รอดูอาการแต่เขาก็เริ่มมีปฏิกิริยาที่ดีขึ้นนะครับต้นนี้จาก ที่จะบ่รอดแต่ก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วครับ ครับผมไปเบิ่งต้นหนึ่งครับ นี่ครับภาพมุมมุมกว้างครับ บ่ได้กันสแลมนะครับ บ่ได้ใส่สแลมบ่ได้บังลมบ่ได้หยังเลยครับ สภาพก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ หัก แต่พยายามแตกยอดออกมาอยู่ด้วยครับนี่นะ ต้นนี้ บ่ได้ให้ปุ๋ยแล้วครับต้นนี้บ่ค่อยได้ให้ปุ๋ยให้น้ำให้แต่น้ำครับแต่บ่ได้ให้หลาย เพราะว่าจะปลูกใหม่นะครับต้นนี้ เดี๋ยวสิขุดออกปลูกใหม่ ปรับดินใหม่กันครับต้องปรับสภาพดินใหม่ครับ คันซั้นบ่ได้ นี่ครับต้นหนึ่งต้นนี้ก็แตก ใบแตกใบออกมาก็ใบบ่ค่อยใหญ่เหลืองครับออกเหลืองๆน่าจะเป็นที่ดินครับ ดินบ่มีธาตุอาหาร ครับ นี่ครับใบเหลืองใบน้อย ส่ำนิ้วโป้มือครับใบแต่ก็ยังดีอยู่ครับ ที่แตกยอด ออกใบใหม่แต่กี้บ่มีใบเลยครับหล่นจนเกือบเบิด กางแสลมบังลมกันน้อยๆครับพอละเลี้ยวคือกันต้นนี้เบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่ครับมีต้นนี้ครับต้นนี้ก็ใหญ่เร็วครับนี่นะ นี่ครับ <coughs> ต้นนี้ก็โตเร็วอยู่ครับ ต้นนี้เป็นกิ่งข้างแล้วเด้อครับเริ่มแตกออกเป็นกิ่งกระโดงแล้วครับ ต้นนี้ แตกยอดออกหลายคือกันครับเนี่ย ครับแตกยอดออกต่อเนื่องคือกันครับ จักใบเขาถืออิหยังนี่ครับเนี่ยใบนี่ สร้างมันเนาะครับ เล็กๆน้อยๆครับ บ่ได้ฉีดยากันเพลี้ยออกนี่ครับ แตก ใบอ่อนมาก็โดนเพลี้ยแล้วครับเล่นนี่นะ หงิกน้อยๆครับโดนเล่นนิดหน่อย ยามคืนบ่ได้ออกมาเบิ่งเลยครับตั้งแต่ช่วงปีใหม่นี่ครับถึกเพลี้ยเล่นปลายใบหงิกเลยครับนี่นะ มีอาการ เพลี้ยชัดเจนเลยครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งครับ หลังจากที่บ่ได้อัปเดตนานแล้วครับ หลายวัน ก็สิ ฉีดยากันเพลี้ยให้เพิ่นแล้วครับมื้อนี้นะ สงสัยเพลี้ยจะลงแล้วครับ เพลี้ยเริ่มลงแล้วเด้อครับ พอเห็นทุเรียนยอดอ่อนนี่มักแห้งเลยครับเพลี้ยไฟนี่นะนี่ครับ ต้นนี้ก็แตกยอดต่อเนื่องคือกันครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิให้น้ำครับมื้ออื่นเช้า เริ่มสมบูรณ์บางต้นก็มีต้นสมบูรณ์แหน่บ่สมบูรณ์แหน่ครับ ก็คอยเบิ่งคอยหยังไปเรื่อยๆเลยครับ สำหรับผู้ใดที่ปลูกทุเรียนก็ใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อน อย่าเร่งให้ปุ๋ย <laughs> อย่า เร่งให้ฮอร์โมนเขาจนเกินไปเลยครับ ขอควรระวังในช่วงนี้นะครับ ปุ๋ยทางใบระวังนะเด้อครับ อย่า คันความชื้นบ่พอนี่ อาจจะเฮ็ดให้ใบไหม้ใบร่วงได้เด้อครับ ให้ปุ๋ยทางใบหลายๆ ควรเว้นระยะห่างๆแหน่เด้อครับช่วงนี้บ่คือช่วงหน้าฝนถ้าช่วงหน้าฝนนี่ความชื้นมันหลายมันความชื้นเพียงพอก็ ปุ๋ยทางใบก็ให้ได้ แต่บ่แม่นให้บ่ได้เด้อครับให้ได้อยู่แต่ ระวังเรื่องความชื้นนะครับ ความชื้นในดิน ให้ปุ๋ยทางใบหลายๆจัดๆบางเทื่อใบก็จะไหม้นะครับ เพราะว่า ความชื้นเขาบ่มีรากเขาบ่ได้น้ำได้ ในน้ำบ่เพียงพอบัดนี้ อาจจะเฮ็ดให้เค็มเค็มปุ๋ยครับ ระวังเด้อครับ ผู้ใดปลูกทุเรียนมือใหม่ ให้ให้ได้อยู่ครับ แต่อย่าให้ ลดลดลงมาแหน่ก็ได้ครับ จาก ที่เคยให้ปกติก็ลดลดลงมาแหน่จักหน่อยก็ได้ สำหรับคนที่ให้ปุ๋ยทางใบนะครับครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วเด้อครับ สวัสดีปีใหม่อีกเทื่อครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ